สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องราวของพรรคเพื่อไทยกับมาตรา 112 ให้หัวข้อว่าอย่างนี้นะครับว่า แรงสะเทือนย้อนกลับเพื่อไทยบอกปัดแก้ 112 เริ่มต้นอย่างนี้ครับ กรองสถานการณ์บอกว่าพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกจับจ้องในฐานะที่เป็นผู้ท้าชิงขอทวงอำนาจรัฐกลับคืนมาให้ได้นะครับ มีการตั้งเป้าวางหมุดหมายอย่างชัดเจนว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยต้องแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดิน จัดตั้งรัฐบาลให้ได้เท่านั้นแหละครับหลังจากที่โดนยึดอำนาจไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2557 และผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 รวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ การเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยจึงหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากนะครับพรรคเพื่อไทยนี่ตระเวนเดินสายหาเสียงไปตามแต่ละภูมิภาค แม้จะตระเวนไปไม่ครบ 77 จังหวัดแต่ว่าขุนพลของพรรค ตั้งเป้าหมายว่าจะไปให้ได้มากจังหวัดที่สุดนะครับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้ นโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เปิดออกมาบางส่วนเนี่ยยังคงมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาต่างๆในสังคมผ่านแนวคิดชูสิ่งที่เคยทำได้สำเร็จมาแล้วขออาสาเข้ามาทำอีกครั้งหนึ่ง การเลือกตั้งเนี่ยแม้ว่าฐานเสียงส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปยังกลุ่มรากหญ้าหรือว่าประชาชนในต่างจังหวัดกลุ่มผู้ใช้แรงงานเกษตรกรซึ่งถือได้ว่าเป็นฐานเสียงส่วนใหญ่ แต่ยังมีกลุ่มฐานเสียงเยาวชนและคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะประเภท First Voter ที่คิดเป็นสัดส่วนก็มีอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมาในพรรคเพื่อไทยโดนตั้งคำถามอย่างมากแต่ว่าแนวทางการต่อสู้ตามข้อเรียกร้องของแนวร่วมราษฎร โดยเฉพาะในประเด็นล่อแหลมอย่างเช่นการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และแนวทางในการช่วยเหลือหรือสนับสนุนนิสิตเยาวชนที่ถูกคุมขังโดยอ้างว่าเป็นความเห็นต่างทางการเมือง เพื่อไทยเนี่ย สู้ไปกราบไปหรือไม่ นี่เป็นปมประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับแล้วก็พุ่งเป้าวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดนั่นแหละครับ คณะบุคคลซึ่งอ้างว่าเป็นคณะราษฎรยกเลิกมาตรา 112 เนี่ยได้เดินทางไปยื่นข้อเรียกร้อง เพื่อสอบถามความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 กับพรรคเพื่อไทย มีการส่งข้อเรียกร้องไปยังแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแกนนำในพรรคเพื่อไทย สมยศพฤกษาเกษมสุข ซึ่งอ้างว่าเป็นแนวร่วมของกลุ่มราษฎรดังกล่าวเนี่ยได้มีการปราศัยตอนหนึ่ง เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าอยากจะพูดกับแกนนำของพรรคเพื่อไทย ที่ผ่านมาในเหตุการณ์สำคัญต่างๆมาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่เคยแตะต้องหรือว่าแก้ไขมาตรา 112 เป็นเพราะอะไร มันทำความผิดหวังมาให้ประชาชนที่ต่อสู้กับการรัฐประหารนะครับ อยากจะมาถามผู้ที่เคยได้ดิบได้ดีแล้วอยู่ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารเดือนตุลาคมว่าจะดำเนินการอย่างไร เช่นพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชขอให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนึกถึงคนที่ลี้ภัยด้วยไม่ใช่แค่นายทักษิณหรือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่านั้นนะครับ แต่มีอีกเป็นร้อยนะครับ ถ้าหากว่าแพทองธารไม่กล้าที่จะแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยเส้นทางแลนด์สไลด์หรือการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ไร้ความหมายครับ อยากจะให้กล้าหาญปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับนี่เป็นเนื้อหาใจความส่วนหนึ่งของการปราศัยของสมยศพฤกษาเกษมสุข เอาละครับ แม้ว่าพรรคเพื่อไทย จะแสดงท่าทีเป็นห่วงเป็นใยต่อปมประเด็นนิสิตนักศึกษาที่ยังถูกจับกุมคุมขัง เลยต้องส่งตัวแทนพรรคอย่างประเสริฐจันทรรวงทองซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค และก็กลุ่มคนเดือนตุลาอย่างจตุรนต์ฉายแสงภูมิธรรมเวชยชัยพรหมินทร์เลิศสุริเดชรวมไปถึงทศพรเสรีรักษ์ที่มักจะไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มนิสิตนักศึกษาอยู่บ่อยครั้งเนี่ยส่งทั้งหมดนี้แหละครับลงมารับข้อเรียกร้องแล้วก็พาคณะตัวแทนแนวร่วมราษฎรเนี่ยไปหารือกัน ขณะเดียวกันในกระบวนการทางสภาเพื่อไทยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เสนอยติด่วนด้วยวาจาเรื่องของสิทธิในการประกันตัวและการใช้กฎหมายล้นเกินกับผู้แสดงออกและแสดงความคิดเห็นทางการเมือง โดยเฉพาะกรณีล่าสุดนะครับเกิดประเด็นข้อห่วงใยแบมกับตะวันที่กำลังอดอาหารประท้วงในขณะถูกคุมขังอยู่เนี่ยนะครับ เพื่อไทยเนี่ยพยายามที่จะ take action ครับไม่ได้เพิกเฉยต่อประเด็นการเรียกร้องต่อสู้ของนิสิตนักศึกษาที่อ้างว่าตัวเองมีความเห็นต่างทางการเมือง แต่เพื่อไทยก็ขีดวงเชิงวิชาการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมสิทธิอันชอบธรรมตามกฎหมายให้ได้รับการประกันตัวมาสู้คดีนะครับ มีพื้นที่ปลอดภัยให้ได้ร่วมแสดงความเห็นต่างเท่านั้น ส่วนท่าทีในเรื่องร้อนๆเนี่ย ประเสริฐจันทรรวงทองซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคแถลงท่าทีของพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะในประเด็นการแก้ไขมาตรา 112 กับมาตรา 116 หรือไม่ ประเสริฐพูดชัดเจนครับบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าข้อเสนอเรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 กับมาตรา 116 เนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยเห็นว่ากรณีตามมาตรา 116 นั้นเป็นความผิด ที่เรียกว่าการยุยงปลุกปั่นเป็นกฎหมายที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากที่สุด จนถูกเรียกว่าเป็นกฎหมายครอบจักรวาล มีองค์ประกอบหรือว่าการตีความได้อย่างกว้างขวางการแก้ไขจึงน่าจะกระทำได้ แต่กรณีของมาตรา 112 เนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเห็นว่ามาตรานี้ บัญญัติขึ้นมาเพื่อคุ้มครองประมุขของรัฐควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์ของประเทศที่ยอมรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การจะแก้ไขใดๆมีความเห็นหลากหลายในสังคมและมีความแตกต่างกันในทางความคิดแบบสุดขั้ว อาจจะเรียกได้ว่าถึงขั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อกันจนยากที่จะหาบทสรุปที่เป็นไปในทางสันติและความสมานฉันท์ของคนในประเทศ การแก้ไขกฎหมายเป็นหน้าที่ของรัฐบาล และก็ของรัฐสภานะครับที่ควรจะเป็นองค์กรรับผิดชอบ ในชั้นนี้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยจึงเห็นว่าการปรึกษาหารือกันในแนวทางปฏิบัติของการบังคับใช้กฎหมายมาตรา 112 เนี่ย จะเป็นทางออกทางหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ในเบื้องต้นและไม่อาจจะกระทำได้โดยลำพังของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเท่านั้นแหละครับ นี่แหละครับ ก็ถอดความออกมาฟันธงอย่างชัดเจนนะครับเพื่อไทยเนี่ยเห็นด้วยครับแต่เห็นด้วยเฉพาะการแก้มาตรา 116 เท่านั้นนะครับ ส่วนมาตรา 112 เพื่อไทยบอกว่าโยนให้รัฐบาลไป โยนให้รัฐสภาไป องค์กรที่รับผิดชอบไปถกเถียงกันเองไปว่าต่อกันเอง ท่าทีของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างชัดเจนครับว่าไม่อยากจะไปยุ่ง ไม่อยากจะไปแตะกับปมประเด็นข้อเรียกร้องที่อ่อนไหวเป็นอย่างยิ่งแบบนี้นะครับเพื่อไทยไม่ต้องการเข้าไป กระแสเรียกร้อง พลังเคลื่อนไหวกลุ่ม ที่อ้างตัวเองว่าเป็นราษฎรในวันนี้เนี่ย มันไม่เหมือนกับในอดีตแล้วนะครับ ข้อเรียกร้องให้แก้มาตรา 112 เนี่ยมันอ่อนไหวอย่างมากทางสังคมและก็มีผลสั่นสะเทือนย้อนกลับในทางลบกับพรรคความหวังลึกๆของคนแดนไกลกลับบ้าน การเมืองต้องว่ากันด้วยจำนวนตัวเลขและฐานเสียงนะครับเพื่อไทยเนี่ยปักหมุดแลนด์สไลด์ชนะการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลผ่านการนำเสนอนโยบายการแก้ปัญหาปากท้องการฟื้นความเชื่อมั่นเศรษฐกิจการขจัดยาเสพติดซึ่งจะมีผลตัดสินชี้วัดความเป็นรัฐบาลและส่งผลโดยตรงเชิงคะแนนเสียงมากกว่าข้อเรียกร้องเพียงแค่มาตรา 112 ซึ่งมีฐานเสียง อยู่แค่เฉพาะคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นแหละครับ